ครับตอนนี้เรามาดู แลบที่ 2 กัน แลบนี้ค่อนข้างที่จะ ยาวนิดนึง ผมขอแบ่งเป็นตอนๆไปแล้วกันนะครับ ในแลบที่ 2 เนี่ย สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ก็คือเรื่องCDP Protocol ว่ามันมีหน้าที่อะไรทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ Telnet ก็คือวิธีการรีโมท ไปหาสวิตช์แล้วก็เรื่อง MAC Address ก็คือเรายัง มาวิเคราะห์หรือ ดูวิธีการของ MAC Address ว่า เมื่อทำงานกับสวิตช์แล้วเนี่ยมันมีวิธีการยังไงสวิตช์จัดการมันยังไงดี โดยในตอนแรกเนี่ย ผมจะ เป็นพื้นฐานก่อนก็คือเป็นข้อที่ตอนที่ 1 ที่ 1 ก็จะเป็นพื้นฐาน การดู interface ต่างๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นักศึกษาเปิด โปรแกรมขึ้นเหมือนเดิม จากโจทย์ของเราก็คือ ให้เราเอาเราเตอร์ ก็มี PC 1 ตัวนะครับ แล้วก็เราเตอร์ 1841 1 ตัว เหมือนเดิม end device generic ปุ๊บ แล้วก็เราเตอร์ 1841 1 ตัว หลังจากนั้น ให้เชื่อมต่อ ก็คือครั้งที่แล้วเรา config เราเตอร์โดยการคลิกเข้าไปที่เราเตอร์แล้วก็พิมพ์ command line ไปเลย ทีนี้ถ้าเราไปทำงานจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องใช้ PC หลังจากนั้นแล้วก็จะมีสายเรียกว่าเป็นสายคอนโซล เป็นสายคอนโซลก็คือ เป็นสายที่ใช้ในการ เชื่อมต่อ เลือกเป็นคอนโซลนะครับสีฟ้า ก็เลือกเป็น RS 232 ฉะนั้นในเชื่อมต่อกับคอมเราเป็น RS 232 แล้วก็ เข้าไปหาที่เราเตอร์เราเลือกเป็นพอร์ตคอนโซล เวลาทำงานจริงจะใช้วิธีการนี้นะครับ ก็คือใช้ PC หรือโน้ตบุ๊กเราเนี่ยเชื่อมต่อที่พอร์ต RS 232 ซึ่งในโน้ตบุ๊กเราเนี่ยส่วนมากจะมี USB to serial port หรือพอร์ต RS 232 นั่นเอง แล้วก็เชื่อมต่อไปที่เราเตอร์เราผ่านพอร์ตคอนโซล คลิกเข้าไป หลังจากนั้นให้เรา ดับเบิลคลิกเข้าไปใน PC เรา แล้วก็ให้เราไปเลือกที่ Terminal config ปึ๊บ ทีนี้ ในส่วนของ IS232 เนี่ย เราต้องกำหนด baud rate ให้มันก่อน หมายความว่าเราจะใช้ ความถี่สัญญาณในการสื่อสารกันเนี่ยที่เท่าไหร่ ปกติก็จะเป็น 9,600 start bit ที่ 8 บิต แล้วก็ priority ที่ none แล้วก็ stop bit 1 ก็เป็น default ไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกโอเค แล้วก็จะ เข้าสู่หน้า config มาละ อันนี้คือเข้าสู่หน้า config ตัว router นี้เรารีโมทก็คือเรา config โดยการใช้ PC เรา รีโมทไป config ตัว router โดยการผ่าน สายที่เรียกว่าสาย serial port หรือว่าสายคอนโซลนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมครับให้เราพิมพ์ no พิมพ์ no ไป ทีนี้จากใบงานเราเขาบอกว่าให้เข้าสู่ enable mode ก็พิมพ์ ena แล้วก็ tab enable mode หลังจากนั้นให้พิมพ์คำสั่ง show ip inter แล้วก็กด tab หา interface แล้วก็ bri กด tab show ip interface brief enter ไป คือเป็นคำสั่งที่จะโชว์ดูว่าเราเตอร์นี้ มีขาที่มีขา interface interface คือช่อง physical ที่ให้เราเสียบสายแลนหรือว่าสายไฟเบอร์ หรือว่าสาย media ต่างๆ ที่ใช้ที่เราเตอร์ตัวนี้รองรับนะครับ enter เข้าไป เราก็จะเห็นว่ามันมี ขา interface หรือขาที่เราเสียบแลนก็คือ Fast Ethernet 0/0 แล้วก็ Fast Ethernet 0/1 แล้วก็มี Virtual Interface ก็คือ VLAN 1 VLAN 1 เพราะฉะนั้น จะมี Physical Interface คือ Fast Ethernet 0/0 กับ Fast Ethernet 0/1 แล้วก็จะมี Virtual Interface เรียกว่าเป็น VLAN 1 เป็น Virtual Interface นะครับ คือไม่ได้มีช่องให้เราเสียบ สายแลนจริงๆ แต่เป็น Virtual Interface ที่อยู่ข้างในตัวเราเตอร์อีกทีหนึ่ง ฉะนั้น 2.1 เขาถามว่าเราเตอร์นี้มี interface ชื่ออะไรบ้าง แล้วก็ตอบว่า Fast Ethernet 0/0 กับ Fast Ethernet 0/1 นั่นเอง แล้วก็ ข้อ 2.2 เขาบอกว่าแต่ละ interface มี IP address อะไร แล้วก็บอกว่า Fast Ethernet 0/0 มี IP address ไหม คือ unassigned คือยังไม่มี IP นั่นเอง ก็ Fast Ethernet 0/1 มี IP address คือ unassigned คือไม่มี IP address เพราะว่าเราเริ่มแรกเนี่ย เรายังไม่มีการบันทึก หรือว่ายังไม่มีการปรับ config IP ให้มันนั่นเอง ข้อ 2.3 แต่ละ interface มี status อะไรบ้าง แต่ละ interface 0/0 status ตอนนี้ก็คือ administratively down หมายความว่า ตอนนี้ status มันคือ down อยู่ admin down admin down ก็คือ มีการ shutdown ไว้ มีการ shutdown ไว้ ก็0/1 status เป็นยังไง administratively down มีการ shutdown port อยู่ หมายถึงว่ามีการสั่งให้ shutdown อยู่ เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานเราเปิดเราเตอร์หรือว่าซื้อเราเตอร์มาใหม่เนี่ย status จะเป็นแบบนี้ แล้วก็แต่ละ interface มีสถานะโปรโตคอลอะไรบ้าง0/1 0/0 โปรโตคอลเป็นไง โปรโตคอล down เนื่องจากว่าถ้า Physical Interface ไม่ได้ up ขึ้นมา หรือไม่มีไฟติดขึ้นมาเนี่ย โปรโตคอลมัน down อยู่แล้ว โปรโตคอลจะ down อยู่แล้ว แล้วก็ Fast Ethernet 0/1 โปรโตคอลก็ down เหมือนกัน จากว่า Physical Interface ไม่ได้ up นั่นเองครับ นี่ก็คือ เป็นการดูสถานะของ interface ของ เราเตอร์ว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเอง เพราะฉะนั้น ถามว่าถ้า status up แต่โปรโตคอล down สามารถสื่อสารได้ไหมไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าหมายความว่าไฟหน้าที่เสียบสายแลนติด แต่เผอิญโปรโตคอลหรือภาษาที่ใช้คุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นมันก็จะ down เพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถสื่อสารได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะสื่อสารได้ก็ต่อเมื่อ status up แล้วก็โปรโตคอลต้อง up ด้วยนั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือ วิธีการ ดูสถานะของ ตัว interface ของเราเตอร์ซึ่งสวิตช์ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเรา แก้ไขปัญหา เราก็อาจจะเข้ามาดูในนี้ก่อนเลยว่า ตกลงมัน up หรือมัน down อยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามัน down อยู่เราจะได้มาแก้ ในส่วนของตัวนี้ก่อนว่ามีการ shutdown ไว้หรือเปล่านั่นเอง ครับ อันนี้ก็ สำหรับอันนี้ก็ให้รู้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวต่ออีกคลิปหน้า ขอบคุณครับ